สักนี้สักทองไม้น่าอยู่ บ้านไม้งามสุดหรูดูสง่า ทวีทรัพย์เรือนไทยสร้างบ้านงามตา ไม้สักดุจราชา ไม้ทั้งปวง ทวีทรัพย์เรือนไทย ผลงานสร้างบ้านมากมายหลายปีที่ผ่านมา คือเครื่องการันตีได้ว่าลูกค้าต่างเลือกทวีทรัพย์เรือนไทยให้สร้างบ้านให้ หลังนี้คือเรือนลพบุรี ขนาดงามน่าประทับใจ หลังคา single roof มีความแข็งแรงทนทาน เสาไม้ขนาดใหญ่แข็งแรง มีซุ้มประตูทางขึ้น ที่นั่งพักก่อนขึ้นระเบียง สัมผัสเท้านุ่มๆ บนไม้สักทอง เงางามจากการขัดเคลือบอย่างดี อบอุ่นทั้งกายใจ ทุกรัศมี สัมผัสเยี่ยมในบ้านนี้ บ้านไม้สักทอง สนใจติดต่อคุณภาคิน โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก แปด แปด สาม หรือโทรเจ๊ติ๋ม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สอง หก แปด ศูนย์ แปด แปด ทวีทรัพย์เรือนไทย ขนาดของบ้านนี้รวมทั้งหมด แปดสิบห้า ตารางเมตร ตัวบ้านมีขนาด แปด เมตรคูณ สิบ เมตรครึ่ง ซุ้มบันไดขนาด สอง เมตรครึ่งคูณ สอง เมตรครึ่ง มี สาม ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นและระเบียงหน้าบ้าน ราคา สองล้านสี่แสนบาท ไม่รวมต่อเติมด้านล่าง ด้านล่างขนาด สาม เมตรครึ่งคูณ สิบ เมตรครึ่ง ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท รวมราคาทั้งด้านบนและด้านล่าง สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีของแถมคือ แอร์ เก้าพัน บี ที ยู สาม เครื่อง และผ้าม่านหน้าต่างทั้งหลัง รอช้าไม่ได้แล้วนะครับ ใครสนใจจะสร้างบ้านไม้สักทอง ติดต่อทวีทรัพย์เรือนไทยด่วนครับ แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง ผลงานคุณภาพบ้านไม้สักทอง รังสรรค์สร้างโดยทวีทรัพย์เรือนไทย อีกแล้วครับท่าน